สวัสดีครับวันนี้มาพามาชมบรรยากาศต่างจังหวัด ช่วงเย็นๆนะครับ มามิ่นมาเก็บผักกระเดาหวาน มากับเฟื่องฟ้านะครับ
สวัสดีค่ะ
ผักกระเดาหวานว่าเพื่อนว่า บรรยากาศรั้วบ้านนะครับ
มันมีไปเป็นหรอบ่
มามินเผือกมามินเนาะ
นี่ก็เดิน
โอ้มันดอกมันหลวงตัวนี้ เหลือยอดบ่
ง่ายๆไม่มี
ต้องเป็นงาม คือเอาใหม่นี้เลย
อย่างเงี้ย ไม่ได้
นี่สิเอาตัวนี้มัด นี่สิกว้างไปบ่
ทำง่ามก่อนนะครับ เพื่อจะได้ มินเป็นบ่เฟืองมินเบิ้งมิน <laughs> กระสะเดาหวาน ต้นเล็กๆแต่ว่า ได้ยินข่าวว่ารสชาติหวาน
อืม
นั่นแหละ
นั่นสายตาดี
เป็นบ่
มันสิเขาบ่ไม่งามน่ะ
<laughs> ได้ไทยเอาเกือบไป มันลุย มัดหมูบิดเลยบิดเลยบิด
มันก็ต้องบิดที่งามันเลย
บิดอีกเอาหักเลยหัก บ่เป็นมันประกอบ อ่ะเปลือกไม่ได้ครับเดี๋ยวผมลองก่อนมา โอ้ยบ่ได้ซ้ำ บ่ได้
มันไม่ออก
บ่เป็นไม่เป็นมา ไม่ชำนาญ
ไม่ได้
โอ้งาหักอันไม่หักแล้วบ่
สร้างหักให้มันตรง
งามันหัก ลองมูไหมลองดูไหม นี่เนาะงามไหนยังไงยังนี่หน่อยนี่เนาะนี่ พี่ก็ได้เนาะ
เออ ลองดูก่อนนี่ว่าเอาแบบไหน
เอาแบบไปกินแบบ เอาพ่อได้กินนะ ลองเมืองนี่ดอกมัน
อืม
อันนี้มันปลายฤดูแล้วนะครับ โอ้หักเอาก็ได้อยู่ตรงนี้นี่ มันโป่งไม้เหรอตัวนี้ เอามาแต่เอาพันไม่ใส่ยา
อยู่อันนั้นมั้ง
บอกโอ้
นั่นต้นนั่นมันคน
โอ้ปลูกสองต้นบอก
อันนี้ต้นนี้
โอ้ ได้ครับ สะเดาหวานโอ้สองยอดเลยมัน
ใหญ่เลย
ดับมาหน่อยเนาะต้องมินคือสิดับเลย
มันต้นนั้นคนมันก็ตัดลำต้นมันออกมันก็แตกเอา
อันนี้แก่
มันจะเก็บกินไว้มัน
กินไปไม่เบิดปี ยำหลับไปกินยอดมันก็ได้เนาะยาเนาะ เอาละครับ คือต้องเข้าใจเนาะเพิ่งมาอยู่ไม่ค่อยได้สัมผัส การอุปกรณ์แบบนี้นะครับ ยาเอาไม้มาให้อย่างดีเลย โอ้มันดอกอันนี้ ล่องแก้วปนมึง
ส่วนใดมีดอกก็มินมันก็แตก
เอาหักเลยเนาะยาเนาะ
หักเลยมันก็แตกใบมันเองดอกเขาก็มินกินจังสันตัวมันก็แตก
น่าได้แล้ว โอ้นี่พุ่มใหญ่พุ่มใหญ่ สะเดาหวาน เอาจากแจวหนึ่งอีกนะ
หักเลยหักเลยมันจะแตกออกดอก
น่ะ เห็นไหมเพื่อน นี่ครับก็จะได้โอ้อันนี้ได้หลายยอดเลย สะเดาหวานเอาดอกมันนี่แหละกินเอายอดมันได้
อืม
นี่ครับนี่กินได้
เอาแต่ดอกมัน
ได้อยู่ได้อยู่
ลาบปลาต้องลาบปลาดุก
ลาปลาดุกลาเป็ดก็ได้ พ่อเราเนี่ยหลายแล้วทำนี่3-4 ยอด พอแล้วเนาะ
พอแล้วล่ะ
เดี๋ยวที่มันก่อน
เอาก็สิบ่เลือกออกบ่โต
เอาอีกก็ได้เพื่อนว่าเป็นยังไงยาย
ไม่ก็ตัดออกนะ
หัก
เอาเม็ดมัน
เด็ด
แก่ตัวหยังมัน
เอาแต่อันนี้ออก
มาลองชิมลองชิมกัน โอ้ยมันบอกขมไหมยา มันฝาดฝาดซื่อๆ โอ้
เอาไปอีกก็แน่มันสิบ่เคย
หอมอร่อยมันไม่หวาน ไม่ขมเลย
กินดิบได้เลยนะ
ออกฝาดฝาดกินดิบได้เลยนี่
อืม
ออกฝาดฝาดหอมหอม หอมกลิ่นสะเดาแล้วก็ฝาดฝาด ไม่ขมเลย
มีน้อยอีกเป็นหยัง
สะเดาหวานเอาอีกเอาอีก
เอาอีก
เอ้ยเพิ่นโอเคเลย
มาแซ่บ มันมีหลายส่วนอยู่ สายตาดีเห็น
โอ้สะเดาหวานจริง มีรสหวานข้างที่หลังด้วยครับ
ต้นไม้สองต้นมันขายให้
โอ้มีเอาพันธุ์มันบ่ เอาพันธุ์มันเม็ดมันโลนนี่บ่
เออเอามาแต่อนามัยเก่าๆพุ่นล่ะ
โอ้
ต้นอนามัย
โหหวานครับเลย
น้ำงานพุ่นล่ะ
นี่สะเดาหวานนี่ดีโอ้ยังพอพันธุ์ไหวได้แบบนี้ อุ้ยฮัก โอเคพอละลาบันนี่ หลายยอดละ เอาไปสาวเมื่อน้ำอยู่บ่
เออยาก็สิเอามาไว้เฮียนพุ่นล่ะเอาไปไว้กับ
เอา
โอ้เรียบร้อยครับรสมันจะออกหวานๆก็ออกจากฝาด กลิ่นมันจะออกสะเดาก่อนแล้วก็ออกฝาดๆแล้วก็มีรสหวานข้างที่หลังนะครับอร่อย อร่อยดีสะเดาหวานครับวันนี้ก็พามาชมสะเดาหวานนะครับที่บ้านย่านะครับบ้านปอนใหญ่ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ
บ่แกเอาหยังมันออกเลยบ่เสียเมื่อจังสันเลย
เอาเมื่อยังสี่ตี เอาไปสี่ที่ไปเด็ดอยู่เฮือน
<laughs>
ไปแต่พี่ก็สิได้ตัวน้องบ่ทันทำ
เก็บไปแต่ผีตัววันคำบุละ
เอาไปไว้หลังรถก็ได้
เอาไว้ล้างรถทีละเอาไปให้แม่เอาออกให้
<laughs> ย่าก็อย่าว่ามึงพอเก็บก่อน
อืม
สิยังมินอีกอยู่ พูดน่ะมันมินได้ง่าอัน ในดอกงามส่วนได้เฟืองเลย มือเก๋ามือเก๋า อ้าวอึ๊บ
ไปมึงเสียวอีกบ่
พอแล้วพอแล้วเนี่ย ครับพี่โอ